กุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยมีแต่ตัวงามๆโอ้ยพี่น้องแบบหลายครับพี่น้อง แบบหลายครับพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย กุ้งสาว แต่ อ่อนซ่อนแห้งครับ4 กิโลครับพี่น้อง โอ้ยมันสินักหนามนำมาจากถ้าเฉลี่ยก็ประมาณ3 กิโลครึ่ง โอ้ยเบิ่ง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  เบิ่งเดี๋ยวมีตัวงามๆเลยครับบ่มีขี้เหลืองเหนียเลยครับพี่น้อง โอ้เบิ่งทีละมือก็สั้นๆบัด ต้องมี แนวมาเกี่ยวกุ้งเต้นแล้วนี่ครับพี่น้อง โอ้ยขี้เหลืองหน่อยขี้เหลืองเหนียหน่อยแห้งครับพี่น้อง โอ้ยขั้นแขว ขั้นแขวขั้นแขวขั้นแขวแห้งเด้อครับเด้อนี่เด้อ โอ้ย เอาละครับพ่อไปซ้ำนี่พ่อหอมปากหอมคอ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ สองอีสานเกษตรครับพี่น้อง พอกันกับบ่าวฉลามน้อยทองเนตรครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับจะมาเว้าถึงเรื่องกุ้งฝอยครับพี่น้อง ผลครับในกระชังก็มี แต่นี่จับขึ้นมาให้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง ผมสิจับขึ้นมาให้เบิ่งตัวนี้คือตัวอย่างครับ จับขึ้นมาจากในกระชังว่า ตัวที่สมบูรณ์ตัวที่ไข่ตัวที่กำลังไข่เป็นจังไดครับพี่น้อง ตัวนี้คือกุ้งรุ่นครับนี่คือลูกเขานี่คือกุ้งรุ่น นี่คือกุ้งรุ่นทั้งเบิดครับ แล้วส่วนนี่คือพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาจะเป็น จะตัวน้อยตัวใหญ่ครับปนกันไป ตัวที่ไข่ก็จะสังเกตง่ายๆก็คือ หน้าท้องเขาครับนี่ หน้าท้องเขา ก็จะมีไข่ครับนี่เบิ่งง่ายครับตัวนี้ เบิ่งง่ายแห้ง นี่ครับก็จะมีไข่ ธรรมดาแต่ส่วนตัวกำลังจะไข่หรือบ่กำลังผสมพันธุ์ ที่สมบูรณ์ หัวก็จะเป็นออกเขียวๆครับพี่น้อง หัวก็จะเขียวเนาะเบิ่งผมจะเอาให้เบิ่ง นี่ครับตัวนี้จึงจะเห็นในจักหน่อย ตัวนี้จะยังบ่ทัน ตัวนี้จะยังบ่ทันอันนี้ ยังบ่ทันไข่ครับแต่ว่าก็ อีกบ่โดนครับเพราะว่าเริ่มสิสมบูรณ์แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วครับ ถ้าเป็นจังซี่ ถ้ารุ่น เป็นหัวธรรมดาครับตัวนี้จะเป็นหัวธรรมดานี่ มันเป็นช่วงที่เขาพักหรือบ่ช่วงที่ลอกคราบแล้วก็จะประมาณนี้ รออีกประมาณ เดือน นะครับหรือบ่แล้วแต่ความสมบูรณ์แล้วแต่เขาได้กินอาหารโปรตีนนะครับ เขาก็จะ เริ่มผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูก มันจะเป็นวัฏจักรวงจรของเขาไปจังซั่นล่ะครับ ก็ โตเขาก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกครั้งที่ลอกคราบออก เดี๋ยวมาเว้าถึงอยู่ในกระชังน้ำเนาะครับเนาะ นี่คือ เบื้องต้นครับ ส่วนในกระชังนะครับกระสี นี่ครับ ก็จะเฮ็ดเป็นผ้าเขียวธรรมดา ครับสามารถเลี้ยงได้เลี้ยงไว้กิน หรือว่าเลี้ยงไว้ขาย ข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟัง ถึงหลายๆแบบนะครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มทดลองเลี้ยงแบบทุกแบบเลย ทั้งบ่อดินบ่อปูนแล้วก็กระชังครับแล้วก็สิมาเว้าสู่ พ่อแม่พี่น้องฟังครับพี่น้อง ที่แรกก็ไปหาน้ำธรรมชาติครับน้ำสระน้ำ หนองน้ำห้วยครับพี่น้อง พอเฮาหาได้แล้วก็เอามาทดลองเลี้ยงเบิ่ง ตัวใดสิโอเคครับ เบิ่งดิครับ เห็นบ่เนาะ คุณครับเขาลอยเต็มเลย อยู่ข้างล่างครับ ที่จริงก็บ่อยากยกครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นกุ้งที่ ยังเป็นกุ้งยังหน่อยอยู่ ถ้ามันตกใจแล้วมันจะ เหมือนกับมันจะปีนครับ เพื่อเขาจะหาหมองออกมันจะ ยุ่งยากเนาะ ก็รอให้เขาใหญ่ครับเราสังเกตตอนให้อาหารจังค่อยจับจังค่อยยกกระชัง บ่แนะนำให้ยกดูครับยกดูมันจะตื่น นะครับสำหรับการเลี้ยงแบบ เป็นกระชังแบบจังสี่ ข้อดีก็หมายถึงว่า มันจะสะอาด แล้วก็ จับกินง่ายครับ จับกินง่าย แล้วก็ที่อย่างสำคัญก็คือ แบบนี้บ่ต้องเปลี่ยนน้ำครับบ่ต้องค่อยเปลี่ยนน้ำคล้ายๆเลี้ยงในบ่อดินแต่ว่าการจับจะจับง่าย ครับพี่น้องอยากกินตอนใดก็ได้กินนะครับพี่น้อง ตัวนี้เลี้ยงไว้ กินเองก็ได้ นะครับอีกแบบอยู่ในบ่อปูน ก็โอเคครับแบบนั้นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งอีก เป็นคลิปพิเศษครับ เพราะว่ามันต้องแยกออกไปต่างหากครับตัวนี้เป็นการเลี้ยงกุ้งในกระชังก่อน แต่ ผมจะบอกคร่าวๆคือ ต้องมีออกซิเจนล่ะครับเลี้ยงในบ่อปูนต้องมีออกซิเจนต้องระบบน้ำต้องดีครับถ้าบ่ดีถ้ามีกุ้งตัวใดตัวหนึ่งตายปั๊บเขาจะตายพร้อมกันเบิดเลยครับพี่น้องเหมือนกับเป็น น้ำเสียหรือบ่เป็นเหมือนแบคทีเรียนะครับเหตุให้กุ้งนี้ ขาดออกซิเจนแล้วก็จะตายพร้อมกันหลายตัวครับ นะส่วนในบ่อดินครับบ่อดินนี่ยังบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยปล่อยลงไปแล้วก็แล้วไปเลยครับพี่น้อง ตัวนี้จะง่ายสุดครับ รองลงมาก็จะเป็นในกระชังแล้วก็จะไปเป็นบ่อปูนครับพี่น้อง เลี้ยงในอ่างเลี้ยงในหยังก็เลี้ยงได้เบิดครับพี่น้องอยู่นำเฮาเอาใจใส่แล้วก็ความเข้าใจเนาะครับเนาะ ผมเดี๋ยวกลับมาเลี้ยงในกระชังต่อครับ อันฟ้า ที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นี่ก็บ่เป็นหยังนะครับตัวนี้ผมเอาใส่เพราะว่าอยู่ในสาผมปลาคาร์ฟมันหลาย เพราะมันหลายแล้วเวลาเฮาให้อาหารไปปั๊บ อาหารจะไปติดอยู่ขอบบ่อแล้วเฮ็ดให้ปลาเขามาลุ่มกิน พอลุ่มกินกระชังมันก็จะตีงไปมากุ้งมันจะตื่นเฮ็ดให้กุ้งบ่กินอาหารครับตัวนี้ผมก็เลยเอามาไว้กลาง ปลาก็จะเข้ามากินบ่ได้กุ้งเขาก็จะมาจับเอาอยู่ เวลาเขาให้อาหารอยู่ข้างใน นะครับพี่น้องพอเขาจับแล้วเขาก็จะลอยไปนะครับทุกตัวแล้วก็จะมีอาหารที่ให้ก็เป็นข้าวครับพี่น้อง เขาจะให้เป็นข้าว นะครับ เป็นข้าวสุกครับข้าวเหนียวหรือบ่ข้าว เจ้าก็ได้ครับข้าวหุงแล้วนะครับแต่เป็นข้าวสุกนะครับพี่น้อง แล้วก็อาหารปลาดุกก็ได้ครับ พวกอาหารสำเร็จรูปนะครับอาหาร ทั่วไป นี่แหละครับหลักๆก็จะให้ประมาณนี้ นะครับเลี้ยงไว้กินไว้ยัง ความต้องการสูงแฮงครับพี่น้องความต้องการของกุ้งฝอยนี่โอ้ ผลิตบ่ทันเลยครับนี่บ่ได้มีโอกาสขยายบ่อต่อไปเลย พอมีขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาเอาเขาก็มาติดต่อ นะครับบ่ขายก็จักจังใดบัดบางคนก็มาตั้งไกลครับพี่น้องก็ต้องให้ไป หลายคนก็ว่าเอ้าถ้าเฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดได้หลาย มันเฮ็ดได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่พอต่อคนต้องการคือเก่าครับ เพราะว่ามันใช้เวลานี่ครับ 3-4 เดือนครับ ถึงจะได้จับบางคนมาเอานี่ถ้ามาเอาคู่มือก็บ่ยั่งคือกันครับพี่น้อง บางที่ก็ต้องสุ่มคือกัน <laughs> จึงปล่อยออกครับขยายจึงได้ขยายออกแต่ละบ่อเนาะ นี่ครับมาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องให้มีเขาหมองเขาเกาะ อาจจะเป็นไม้ไผ่ก็ได้มามัดแล้วก็อย่าให้เขาแทง อย่าเขาแทง ตะข่ายเฮา หรือว่าจะเอาเป็นกลางบักพร้าวจังซี่ก็ได้ นะครับ ก็จะง่าย เขาก็จะมาเกาะไว้กินอาหารไว้ผสมพันธุ์ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เป็นที่อยู่อาศัยของเขาพอ ตอนกลางวันครับพี่น้อง กุ้งเขาก็จะลงน้ำลึก เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ลงน้ำลึกเขาก็จะมีหมอง ผมจะมัดฟางไว้ทุกมุมไว้มันจะมีที่ตื้น ที่ลึกก็มีครับมันจะมีอยู่เป็นหม่องลึกอยู่บางนี้ บ่ให้ตะข่ายมันลงย่อนถึงพื้นเพื่อป้องกันกระปูขึ้นมากัดตะข่ายครับเวลากุ้งกินอาหารบ่เบิด ตัวนี้ก็คือการ สำรองไว้ นะครับพี่น้อง ที่สำคัญครับพี่น้อง ที่สำคัญที่หลายๆคนอาจจะเฮ็ดคือผมแต่ว่าอาจจะเลี้ยงบ่ได้กุ้งน้อยไปเรื่อยเพิ่นว่า มันอยู่หม่องนี้ครับใจความก็คือการให้อาหารครับ การให้อาหารนี่สำคัญแฮงการให้อาหารที่บ่สม่ำเสมอ การให้อาหารที่ บ่ถูกนะครับบ่ถูกลักษณะ ก็เฮ็ดให้กุ้งนี่ ตายครับ มันจะลอกคราบพอลอกคราบแล้วมันจะเกิดการกินกันนะครับ นี่แหละพี่น้องระวังมองนี้นะครับการให้อาหารนี่สำคัญแห่งกับที่อยู่ของเขา ถ้าสองอย่างนี้ เฮ็ดได้ บ่ต้องห่วงครับจังได๋ก็เลี้ยงได้ครับ ตอนนี้ตลาดนี่ต้องการสูงแฮง เฮ็ดเท่าใดก็บ่ทันครับพี่น้อง ว่าแต่เห็นหน้าว่าแม่นเห็นหน้าเป็นกุ้งหมดเลย มีกุ้งละบ่เพิ่นว่า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆเอามาเว้านะครับ ผมอาจจะเว้าทิก <laughs> เว้าผิดเว้าถูกนะครับก็สามารถ แนะนำกันได้นะครับเรียนรู้ไปพร้อมกัน แต่ก็ ถือว่าเฮ็ดได้ผลิตออกมาได้แล้วครับเมื่อก่อนก็ไปหาใส่เอา อยู่น้ำห้วยน้ำหนองครับมาใส่มาเลี้ยง พอหลังจากนี้ก็ เริ่มขยายออกมา พอเขาหูว่าเขาเลี้ยงกุ้งนี่ก็บ่ต้องห่วงครับ ตลาดภาคอีสานเฮา คนบริโภคหลายครับกุ้งเต้นกุ้งหยังเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้เนาะ ก็สิไว้ซ้ำนี่สำคัญนะครับเป็นการมาเตือนมาบอกมากล่าวกัน การให้อาหารคือสิ่งที่สำคัญ อีกจักประมาณสายๆครับโซลาร์เซลล์มีแดด ถึกนี่น้ำก็จะไหลออกจากรูตรงนั้นครับ ไหลออกแต่ก็จะเป็นน้ำโตนระบบน้ำกองครึ่งจะเป็นน้ำนิ่งๆครับ ก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้กำลังแจ้งสว่างครับ แต่ก่อนเราจะเลี้ยงเราต้องเข้าใจกุ้งก่อนนะครับเนาะกุ้งบ่แม่นสัตว์ที่จะไปหมุนไปด้นเหมือนกับปูเด้อครับ เป็นสัตว์ที่ลอกคราบเหมือนกันแต่ว่าหากบ่เป็นจังซั่น กุ้งจะเป็นสัตว์ที่ปีนป่ายนะครับพี่น้องจะบ่ค่อย ลู่ขาดซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่เขาก็จะบ่ค่อยออกดอกเขาจะปีนขามไปเลย แต่ถ้าเป็นกระปูนี่หมุนอย่างเดียวแล้วครับขวดงัดอยู่จังซั่นล่ะ นี่ก็คือข้อดีแบบว่า ตาข่ายเฮาก็บ่ต้องแบบว่า ต้อง ดูแลมากมายครับพี่น้องขอแต่อย่าให้มีกระปูเข้ามาอยู่นำ ถ้าเลี้ยงในสระ ก็ควรจะ ระดับน้ำก็ให้บ่ต่ำกว่า50เซนครับถึง1เมตรจะเหมาะต่อการเลี้ยงกุ้งฝอยครับเขาจะอยู่ในระดับน้ำซ้ำนี่ถ้าลึกไปก็จะอาศัยบ่ได้ครับพี่น้อง มันจะขาดออกซิเจนเนาะ นี่แหละครับพี่น้องสำหรับ เสาร์มื้อนี้มาอัดวิดีโอแต่เสาร์เลยครับพี่น้อง กุ้งฝอยครับแต่ละบ่อ ครับ ทุกบ่อ ก็สิเป็นประมาณนี้ มื้อนี้ก็ต้องเอากุ้งไปส่งเขาคือกันครับ1 กิโล พ่อแม่พันธุ์ครับพี่น้อง เมืองเตียเทียสีใดเนาะเป็นโลพุ่น เอาแบบไข่ไปสั่นนี่ครับแบบไข่ก็จะไข่ทุกโตนะครับ ก็จะคัดปีละโตให้จนกว่าสิได้1 กิโล ตัวนี้เป็นลูกเขา นะครับ ตัวนี้เป็นแม่ บ่จำเป็นจะต้องแยกออกเบิดดอกครับ เพราะว่าเขาก็จะใหญ่แล้วก็ไข่ผสมพันธุ์เองไป เลี้ยงไว้กินเองแบบนี้สะดวกสบายครับ สะอาดนำ บ่มีสิ่งเจือปน อยากกินตอนใดก็ได้กินครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้ามีหยังสงสัยครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะตอบให้นะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ